สวัสดีครับ ลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ เช้านี้นะครับ ทักทายพ้อกัน คือเก่าครับ ยามมื้อนี้อากาศยามมื้อเช้าหนาวเด้อครับ ว่าสิลงไปเฮ็ดคลิปอยู่ตารางครับ มันหนาวโพดครับ <laughs> ก็เลยลงไปบ่ได้ครับ มันหนาว ก็เลยอยู่ในบ้านครับ ให้มันอุ่นๆ เนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาทักทายสวัสดีพี่น้องทางฝั่ง FC น้องธิดาลาว ทางฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องฝั่งไทย ฝั่งทางยุโรปอเมริกา คือเก่าครับ ลุงอ่อนก็คือเก่ามาอัปเดต ครับ เมื่อคืนนี้มาติดตามเบิ่งน้องธิดาลาวร้องเพลงนะครับ โอ้ เพิ่นได้ร้องเพลงใหม่ของเพิ่นนะ ชุดใหม่ๆ ของเพิ่นเนาะ อ้อมกอดออนไลน์นะครับ เพลงเกี่ยวกับเพลงของแม่ฮันนี่นะครับ บ่เห็นมาหน้าบ่บานนะ หรือเพลงเกี่ยวกับทหารนะครับ ทหารนะครับ ซึ่งก็เป็นเพลงที่พี่น้องครับ น่าฟังทั้งนั้นเลย ดนตรีม่วนม่วนนะครับ ลุงอ่อนฟังก็อ่อนซ้อนนำ อ่อนซ้อนน้องธิดาลาวร้องเพลงนะครับ ก็มีเพลงของนักร้องฝ่ายหญิงนะครับ คุณเจี๊ยบนะครับ คุณเจี๊ยบ ศิวิไลก็ร้องไว้ได้ดีคือกันครับ เป็นประสบการณ์ของบทเพลงนะครับ นะ เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นสีสันเนาะ มีเพลงกลางๆ เร็วแน่ ช้าแน่ ได้ยินข่าวว่าน้องไอก็สิมีเพลงที่อาจารย์ภู ศิวิไลเขียนให้ จะเป็นเพลงเปิดตัวน้องไอนะครับ นี่นะ เพลงน่าจะเพลงเปิดตัวนี่คือเพลงแรกนะครับ เพลงแรก อันนี้ก็ฝากให้กำลังใจน้องไอที่จะร้องเพลง ตั้งใจให้ดีที่สุดนะครับ มันก็ออกมาดีแล้วครับ บ่ว่าเพลงช้าเพลงเร็วนะครับ ลุงอ่อนก็คิดว่าโปรดิวเซอร์เพิ่นมองครับ เพิ่นเป็นผู้คัดสรรล่ะครับ เฮายอมรับ เฮาถือว่าเฮาให้เกียรติเพิ่นนะครับ แน่นอนนะครับ ความคิดของคนทั้งหลายนะ เฮาเป็นผู้ฟัง เฮาอยู่ เว้าง่ายๆ เฮาเป็นผู้ไปเบิ่ง คือจั่งเฮาเบิ่งนักมวยเนี่ยครับ เฮาฮู้จักได้ว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้นี่ บางเทื่อมันก็บ่แม่นเด้ครับ นักมวยมันเพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าครับ ผู้สอนก็สอนอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดนำบ่ได้ นักร้องคือกันครับ บางเทื่อเฮาอาจสิมองว่า เออ เพิ่นน่าจะเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าผู้เฮ็ดเนี่ยก็เฮ็ดสุดแล้วนะครับ ก็ฝากผลงานเพลงค่ายศิวิไลเอาไว้สู่คู่สู่คนครับ บ่แม่นผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าเฮาก็ให้กำลังใจน้องธิดาลาวนะครับ ซึ่งผลงานเพลงช่วงนี้ออกมาหลายนะครับ ก็ให้พี่น้องเข้าไป เบิ่งไปเชียร์กันนะครับ ตั้งแต่หอบฝันข้ามโขงนะครับ จากใจคนลาว แล้วก็มาเพลงของแม่ฮันนี่นะครับ ศรีอีสานเนี่ยนะครับ เพลงพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนเนี่ย โอ้ยนะครับ มีแต่เพลงม่วนๆ เด้อ เขาเอิ้นว่าเพลงในตำนานนะ แล้วก็เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือผู้เขียนผู้แต่งคืออาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับ แห่งเมืองยโสธรนะครับ เป็นเมืองบั้งไฟโก้นี่ล่ะ แล้วก็นักร้องอยู่นี่หลายคน มีแต่คนร้องเพลงม่วนๆ เลยครับ นักร้องอยู่ในเมืองยโสธรเนี่ยนะครับ เมืองนักร้องนะครับ ไผ่ พงศธรนะครับ มนต์แคน แก่นคูน สมจิต บ่อทอง หลายคนอยู่เมืองยโสธรครับ นักร้องดังๆ หมอลำทองมี มาลัย ทองไม้ มาลีนะครับ พี่น้องอยู่กำเนิดเกิดอยู่นี่ล่ะ เมืองยโสธรเนี่ยนะ แต่ก่อนก็ขึ้นนำกันเป็นจังหวัดอุบลนะครับ เอิ้นว่าเมืองอุบลคือกันสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจครับ สู้ๆ เด้อนะพี่น้อง นักร้องเกิดอยู่ในถิ่นนี่หลายอีหลีนะครับ มหาสารคามกันหลายครับ นักร้องดังในยุคนั้นนะ ยุคของพ่อใหญ่ดาวบ้านดอนเนี่ยก็มีอาจารย์ศักดิ์สยาม เพชรชมพูนะครับ อุบลเนี่ยกับพ่อใหญ่เทพพร เพชรอุบลนะครับ นักร้องเสียงหวานนะครับ อยู่อุบลคือกันนะครับ สมที่สมมาตรนะครับ โอ้ย สุดยอดนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นร้องรำทำเพลงนะครับ พี่น้อง เป็นถิ่นมรดกอีสานด้านเสียงเพลงอะไรมาหมดทุกจังหวัดล่ะครับ ขอนแก่น อุดร มหาสารคาม นครพนม สกลนครนะครับ ภาคอีสานทั้งหมดเนี่ยมีนักร้องประจำทั้งนั้นครับ นักร้องดังๆ ทั้งนั้นนะครับ อยู่ในภาคอีสานเฮาเนี่ยนะ จนมาฮอดยุคน้องธิดาลาวเนี่ย ยุคล่าสุดนะครับ พี่น้องสองฝั่งโขงได้บาดเนี่ย อาจารย์ภู ศรีวิไลเนี่ยก็เพิ่นได้นำเอาน้องธิดาลาวนะครับ จากฝั่ง สปป.ลาว สะหวันนะเขตนะครับ เพื่อจะ เพิ่นอยากเป็นนักร้องเด้ เพิ่นมีความฝัน เพิ่นมี เขาเอิ้นว่ามีแรงบันดาลใจอันแรงกล้าเด้ครับ จึงได้หอบฝันข้ามโขงมา บ่แม่นหาบฝันข้ามโขงเด้ครับ หอบฝันครับ <laughs> มาหาอาจารย์ภู ศรีวิไลนะครับ อาจารย์ภู ศรีวิไลก็คิดว่าน้องคนนี้มีของนะ มีของ ก็เลยเอามาปั้น มาแต่ง มาเสริม มาเจียระไน ให้เพชรเม็ดนี้มันออกมาแวววับงามนะครับ บ่ว่าสิสกัดเหลี่ยมใดมุมใดก็ เพิ่นก็เอามาสกัดครับ เอามาเจียระไน มาคอยปัด คอยเบิ่ง คอยแยงนะครับ เบิ่งเหลี่ยม แยงใส่ตะเว็น เหลี่ยมใดมันบ่ทันงามก็ให้มันแวววับ ก็เอาหาวิธีเฮ็ดให้ได้นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจแรงใจให้กับอาจารย์ภู ศรีวิไล จะให้น้องนี่สามารถที่จะผ่านกระบวนการเอกสารต่างๆ ในการที่จะให้น้องเป็นบุตรบุญธรรม เข้ามาอยู่ครอบครัวภู ศรีวิไลนะครับ เป็นครอบครัว เป็นลูกสาว ลูกสาวหล้านะครับ ของครอบครัวพ่อภู ศรีวิไล หรือว่าแม่ผึ้งนะครับ ขอให้สำเร็จลุล่วงเร็วๆ นะครับ เพื่อจะให้น้องได้มีโอกาสมา ทำหน้าที่ในการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวนะครับ อีกบ่โดนเนาะ เป็นกำลังใจครับ นี่สำคัญมากๆ นะครับ น้องตอนนี้ก็ได้แต่ไปนำพ่อไปนำแม่นะครับ ฝึกอยู่ในการที่จะอยู่นำกันในครอบครัวนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็น้องเพิ่นก็เป็นการฝึกฝนตัวเองในการเป็นศิลปิน ไปซอยงานหม่องหั้นหม่องนี้อยู่นะครับ ไปตามวัดตามวาพระคุณเจ้าเพิ่นเอิ้นไป หรือขึ้นเวทีหั้นนี่ เวทีใหญ่ๆ ของแต่ละวงเพิ่นเอิ้นไปซอยเวียกซอยงานก็ได้ไปนะครับ ก็ขอให้น้องธิดาลาวได้สะสมประสบการณ์นี้นะครับ แล้วก็ขอให้อาจารย์ภู ศรีวิไล แม่ผึ้งนี่ก็อดทนนะครับ อีกบ่โดนครับ เชื่อว่าน้องธิดาลาวจะประสบผลสำเร็จ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยดีนะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ภู ศรีวิไลก็เร่งในการเขียนเพลง เฮ็ดเพลง คือฐานะโปรดิวเซอร์นำ <coughs> ผู้เขียนเพลงนำ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับอาจารย์ภู ศรีวิไลนะครับ ผู้เจียระไนน้องธิดาลาวนะครับ ให้เป็นดาวดวงเด่นอยู่ในวงการบันเทิง วงการศิลปินนะครับ ของประเทศไทย ของพี่น้องฝั่ง สปป.ลาวนะ ทั้งสองฝั่งนี่ก็จะเห็นเพชรเม็ดงามเกิดขึ้นนะครับ ขอให้น้องก้าวไป อดทนนะครับ เดินตามฝัน เจอปัญหาอุปสรรคก็อดทนเอานะครับ ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ ให้น้องธิดาลาวก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับ ก็ลุงอ่อน อ่อนซ้อนเสียงพิณ ป้าเปียก เฮาก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับ เป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับ พี่น้อง FC ที่ฮักในเสียงเพลงทั่วโลกทั่วไทยนะครับ ก็ให้มาซอยกันอุ้มชูนะครับ ซอยกันสนับสนุนนะครับ ช่องกระท่อมชมจันทร์ channel ลุงอ่อน ป้าเปียกเนี่ยก็เป็นช่องหนึ่งที่สนับสนุนนะครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ จั่งใดก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ